สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับเซลแฟบอัมโฮมคาร์สาขาสะพานสี่บ่อวินนะคะ สาวก City นะคะ วันนี้มีดีมาโชว์อีกหนึ่งคันนะคะ กับเจ้า Honda City สีขาวนะคะ คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะคะ ตัว อาร์ เอส เป็นตัวท็อปสุดในรุ่นนะคะ คันนี้มาพร้อมกระทรงซีดานนะคะ เก๋งสี่ประตูนะคะ บอกเลยว่าคันนี้เดิมบางทั้งคันนะคะ ทุกคนของเขาเนี่ยโฉมนี้จะเป็นหน้าตาหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ใครที่หา City รุ่นนี้อยู่นะคะ ห้ามพลาดเลย เพราะว่าตอนนี้ของเราโปรโมชั่นเด็ดๆรออยู่เพียบนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราพามาดูนะคะ ภายในนะคะ คันนี้มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัตินะคะ ภายในจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ทุกคน อ่า หน้าจอทัชสกรีนนะคะ เกียร์อัตโนมัติ เบาะหนังสีดำนะคะ ชุดพรมมีให้นะคะ ด้านหน้าก็ถือว่ากว้างขวางพอสมควรนะคะ ทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเบาะหลังกันบ้างนะคะสำหรับเบาะผู้โดยสารด้านหลังนะคะ คือกว้างขวางสามารถนั่งได้สบายๆ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยแปดสิบ นั่งได้สบายๆนะคะ ทุกคน คันนี้นะคะล้อยังเป็นล้อเดิมอยู่นะคะ เป็นอัลลอยเดิมจากโรงงานนะคะ นี่ ไฟเก๋ๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน อาร์ เอส นะคะ สัญลักษณ์บ่งบอกว่าคันนี้คือตัวท็อปสุดนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูบอดี้รอบคันกันนะคะ ดูบอดี้รอบคันกันนะคะ คันนี้บอกเลยว่าใครได้ไปนี่คือคุ้มมากๆนะคะ ทรงสปอร์ตนะคะ สวยเฉี่ยวนะคะ คันนี้กับ Honda City ปี สองพันยี่สิบเอ็ด หนึ่งจุดศูนย์ Turbo ตัว อาร์ เอส ท็อปสุดนั่นเอง ส่วนใครที่สนใจแล้วก็อยากได้รายละเอียดคันนี้เพิ่มเติมนะคะ ทักเข้ามาหาเราหรือว่ากดติดตามเพจนะคะอัมโฮมคาร์สาขาสะพานสี่บ่อวิน แล้วก็ฝากช่อง YouTube นะคะ รถมือสองสะพานสี่ฟรีดาวใครอยากได้รายละเอียดทักมากันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ